ข้ามออกมาพิธิวัฒน์ครับทางซ้ายพิธิวัฒน์ซ้ายสุดไปที่มารุวชิมารุวชิหนึ่งต่อหนึ่งโดนกับทางสัตพรล็อกหลบมารุวชิทำไม่ดีครับมารุวชิเลือกเปิดยัดเข้ามาโอ้หนึ่งศูนย์ครับเอาจนได้ครับบีจีปทุม จากธีรศิลป์ แดงดาอีกแล้วครับ
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่งเลยครับเป็นธีรศิลป์ แดงดาเลยครับทำประตูให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ลูกนี้ของธีรศิลป์นี่เข้าฮอสแบบเต็มๆเลยครับ แล้วก็ทำประตูให้กับ บี จี ครับออกนำ หนึ่งศูนย์ ในช่วงที่ต้องบอกว่าเป็นท้ายเกมแล้วนะครับ โค้ชธงธงชัยสุโกกีนี่ดีใจเลยครับ ประตูแรกหลังจากที่ เขาเข้ามาคุมทีมเลยครับ ตัวนี้ของยูสเกะมารุฮาชิเลยครับกระชาก กระชากแล้วผ่านผู้เล่นของชลบุรีมาได้ก่อนจะปาดเข้าฮอสพอดีเลยครับธีรศิลป์ลูกนี้แบบสุดๆเลยครับ ปาดเข้ามาแล้วธีรศิลป์ก็สะกิดเปลี่ยนทางคราวนี้ชนินหมดสิทธิ์แล้วครับ หมดสิทธิ์เลยครับพยายามจะตาม cover ก็ไม่ทันแล้วครับ ผู้เล่นของชลบุรีครับ
โอ้โหไขว้
บาดังก้านี่ก็พยายามจะสกัดจังหวะนี้
ไขว้แบบเหนือเหนือเลยครับ เฮีย action ของวัดธง
ครับ เข้ามารับงานตอนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็วันนี้มาคุมข้าง